สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาติวเนื้อหาวิชาภาษาไทยกันนะคะ สาระการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั่นเองค่ะ เพื่อใช้ในการสอบโอเน็ต ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ครูชื่อทัศนีพรเนรจิต หรือว่าครูไอซ์นะคะ วันนี้จะมาเป็นผู้บรรยายให้แก่พวกเราทุกคนได้รับฟังกันค่ะ โดยเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการอ่านคำควบกล้ำนั่นเองนะคะ โดยคำควบกล้ำเนี่ยแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะนักเรียน ก็คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเรียนรู้เนื้อหาพร้อมกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำควบกล้ำกันก่อนดีกว่านะคะนักเรียน ว่าคำควบกล้ำเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะคำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวควบกล้ำกัน พยัญชนะที่ทำหน้าที่เป็นตัวควบเนี่ยก็คือ รอเรือ ลอลิง และวอแหวนนั่นเองค่ะ โดยคำควบกล้ำเนี่ยแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันดีกว่านะคะนักเรียน ก็คือในเรื่องของคำควบกล้ำแท้นั่นเองค่ะ คำควบกล้ำแท้หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกัน พยัญชนะต้นตัวที่1คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย ปอปลา พอพาน ตอเต่า และผอผึ้ง พยัญชนะตัวที่2คือ รอเรือ ลอลิง และวอแหวน ผสมอยู่ในสระเดียวกัน เมื่ออ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าคำควบกล้ำแท้เนี่ยมันมีหลากหลายตัวเลยนะคะ จะให้นักเรียนมาท่องทีละตัวเนี่ยก็อาจจะจำได้ไม่หมด ดังนั้นครูจึงมีหลักการจำมาให้นักเรียนจำค่ะ โดยหลักการจำนะคะ ให้นักเรียนท่องว่า ไก่ ไข่ คู่ ปู่ พี รา ผล นะคะ โดยไก่ ไข่ คู่ จะแทนเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย จะควบกับตัว รอเรือ ลอลิง และวอแหวน ต่อมาคำว่าปู่และคำว่าพี จะแทนเป็นปอปลาและพอพาน ซึ่งจะควบกับตัวรอเรือและลอลิงเท่านั้นนะคะ ต่อมาคำว่าตรา ปลาจะแทนเป็นตอเต่านะคะ ซึ่งจะควบกับตัวรอเรือเท่านั้น ต่อมาคำสุดท้ายคือคำว่าผล ผลจะแทนเป็นผอผึ้งนะคะ ซึ่งจะควบกับตัวลอลิงเท่านั้นค่ะ ซึ่งคำควบกล้ำแท้นะคะ จะรวมทั้งหมด 15 คู่ด้วยกันค่ะ ครูก็หวังว่าหลักการจำนี้นักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการจำของคำควบกล้ำแท้ได้นะคะ คำที่มีรอเรือเป็นตัวควบ จะมีพยัญชนะต้นดังนี้นะคะกอไก่ควบรอเรือ ขอไข่ควบรอเรือ คอควายควบรอเรือ ปอปลาควบรอเรือ พอพานควบรอเรือ และตอเต่าควบรอเรือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า กอไก่ควบรอเรือ เช่น กราบ อ่านว่ากราบ ตะกร้อ อ่านว่าตะกร้อ ขอไข่ควบรอเรือ เช่น ขรุขระ อ่านว่าขรุขระ ขรึม อ่านว่าขรึม คอควายควบรอเรือ เช่น ครก อ่านว่าครก ครู อ่านว่าครู ปอปลาควบรอเรือ เช่น แปรง อ่านว่าแปรง มะปราง อ่านว่ามะปราง พอพานควบรอเรือ เช่น พริก อ่านว่าพริก มะพร้าว อ่านว่ามะพร้าว ตอเต่าควบรอเรือ เช่น ตรง อ่านว่าตรง ตรุษจีน อ่านว่าตรุษจีน ต่อมาเรามาดูคำที่มีลอลิงเป็นตัวควบ ซึ่งจะมีพยัญชนะต้นได้แก่ กอไก่ควบลอลิง ขอไข่ควบลอลิง คอควายควบลอลิง ปอปลาควบลอลิง พอพานควบลอลิง และผอผึ้งควบลอลิง เรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำกันดีกว่าค่ะ กอไก่ควบลอลิง เช่น กล้อง อ่านว่ากล้อง กรอง อ่านว่ากรอง ขอไข่ควบลอลิง เช่น ขลุ่ย อ่านว่าขลุ่ย ขลัง อ่านว่าขลัง คอควายควบลอลิง เช่น ครอง อ่านว่าครอง คล้ำ อ่านว่าคล้ำ ปอปลาควบลอลิง เช่น ปลา อ่านว่าปลา ปลวก อ่านว่าปลวก พอพานควบลอลิง เช่น พลอย อ่านว่าพลอย ร้องเพลง อ่านว่าร้องเพลง ผอผึ้งควบลอลิง เช่น วิ่งผลัด อ่านว่าวิ่งผลัด แผล อ่านว่าแผล ต่อมาคำที่มีวอแหวนเป็นตัวควบ จะมีพยัญชนะต้นได้แก่ กอไก่ควบวอแหวน ขอไข่ควบวอแหวน และคอควายควบวอแหวน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะนักเรียน กอไก่ควบวอแหวน เช่น กวาง อ่านว่ากวาง ไม้กวาด อ่านว่าไม้กวาด ขอไข่ควบวอแหวน เช่น ขวาน อ่านว่าขวาน ของขวัญ อ่านว่าของขวัญ คอควายควบวอแหวน เช่น ควาย อ่านว่าควาย ควัน อ่านว่าควัน ต่อมาเราจะมาต่อกันในหัวข้อที่2นะคะนักเรียนก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะคำควบกล้ำไม่แท้หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอศาลา และสอเสือ พยัญชนะตัวควบเป็นตัวรอเรือเพียงตัวเดียว ผสมสระเสียงเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงจะสามารถอ่านได้2แบบนะคะ โดยแบบที่1พยัญชนะจอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ เมื่อควบกับตัวรอเรือ จะสามารถอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้น ไม่อ่านออกเสียงตัวควบกล้ำ ก็คือตัวรอเรือนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น จอจานควบรอเรือมีเพียงคำเดียว คือคำว่าจริง อ่านว่าจริง ซอโซ่ควบรอเรือ มีเพียงคำเดียวเช่นเดียวกันค่ะ คือคำว่าไซอ่านว่าไซ สอศาลาควบรอเรือ ตัวอย่างเช่น สี อ่านว่าสี เศร้า อ่านว่าเศร้า ศรัทธา อ่านว่าศรัทธา เศรษฐี อ่านว่าเศรษฐี สอเสือควบรอเรือ ตัวอย่างเช่น สร้าง อ่านว่าสร้าง เสร็จ อ่านว่าเสร็จ สระน้ำ อ่านว่าสระน้ำ เสริม อ่านว่าเสริม พยัญชนะต้นตัวทอทหาร เมื่อควบกับตัวรอเรือ เวลาอ่านจะอ่านออกเสียงตัวซอโซ่นะคะ เช่น ทรง อ่านว่าทรง มาดูตัวอย่างคำควบกล้ำกันดีกว่าค่ะ ทราย อ่านว่าทราย ทราบ อ่านว่าทราบ อินทรี อ่านว่าอินทรี ซับ อ่านว่าซับ หลังจากที่เราเรียนจบกันแล้วเนี่ย ครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนเนี่ยได้ทำกันนะคะ เพื่อวัดความรู้ความเข้าใจของนักเรียน โดยมีชื่อกิจกรรมว่า แยกให้ถูกอ่านให้คล่อง ให้นักเรียนเนี่ยแยกคำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ให้ถูกต้อง พร้อมทั้งฝึกอ่านคำควบกล้ำเหล่านั้นด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว สามารถเริ่มทำกิจกรรมได้เลย เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยลองตรวจคำตอบดูนะคะว่าถูกต้องหรือไม่ วันนี้ครูก็ได้สอนเรื่องการอ่านคำควบกล้ำไป ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ นักเรียนก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของการอ่านคำควบกล้ำ ทั้งคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน